คุณพร้อมหรือยังที่จะสัมผัสประสบการณ์สุดขลัง เทศกาลกินเจภูเก็ตครบรอบ สองร้อย ปีไม่ใช่แค่ประเพณีแต่เป็นการเดินทางสู่จิตวิญญาณที่เข้มข้น เตรียมตัวพบกับพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ และความศรัทธาที่หาชมได้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร แต่ทำไมเทศกาลนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเทศกาลถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พิเศษกว่าทุกปีเพราะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีแห่งศรัทธา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท สำนักงานภูเก็ตชวนทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดภูเก็ต เทศกาลกินเจภูเก็ต หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ เทศกาลเทพเจ้าทั้งเก้า ใน Emperor Gods Festival มีหลักฐานมาจากความเชื่อของศาสนาเต๋าในประเทศจีนครับ จุดประสงค์หลักคือการชำระล้างร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ด้วยการงดเว้นเนื้อสัตว์และอาหารที่มีส่วนผสมของผักที่มีกลิ่นฉุน เช่นกระเทียมหัวหอม เป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืน แต่รู้หรือไม่ว่าในอดีตเทศกาลกินเจไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การชำระล้างร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อเทพเจ้าและบรรพบุรุษอีกด้วย บางตำนานเล่าว่าเป็นการรำลึกถึงวีรบุรุษที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติ สำหรับภูเก็ตซึ่งมีประวัติศาสตร์และความผูกพันกับวัฒนธรรมจีนอย่างลึกซึ้ง ย้อนกลับไปในยุคที่ชาวจีนอพยพมาทำงานในเมืองแร่ดีบุก เทศกาลกินเจจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลถนนหนทางและศาลเจ้าต่างๆ จะประดับประดาไปด้วยสีสันสดใสเสียงประทัดดังสนั่น และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้ากิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมีมากมายไม่ว่าจะเป็นการเดินลุยไฟการปีนบันไดมีด ซึ่งเป็นที่หวาดเสียวแต่ก็แสดงถึงความศรัทธาอย่างแรงกล้า การจุดพลุไฟและแน่นอนร้านอาหารเจที่เสิร์ฟเมนูอร่อยๆหลากหลายชนิดให้ได้ลิ้มลองกันอย่างจุใจ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้การกินเจในภูเก็ตไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่นับถือศาสนาเต๋าเท่านั้น แต่ยังเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ต้องการชำระล้างร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็สามารถเข้าร่วมเทศกาลนี้ได้ ไฮไลท์เด็ดๆของเทศกาลถือศีลกินผักภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ที่คุณไม่ควรพลาด วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แห่พระอ๊ามนาคาเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม แห่พระอ๊ามสามไปก้อง บางคู เริ่มเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แห่พระอ๊ามสปัม เริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แห่พระอ๊ามสามกองเริ่มเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป แห่พระอ๊ามนาบอนเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ขบวนแห่ สองร้อย ปี สะพานหิน อามกระทู้ เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป งานนี้พลาดไม่ได้ เพราะเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดในรอบ สองร้อย ปี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แห่พระอ๊ามท่าเรือ เริ่มเวลา หกนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไป แห่พระอ๊ามเจ่งอ๋องเริ่มเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม แห่พระอ๊ามบางเหนียว เริ่มเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป แห่พระอ๊ามแสงธรรม เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม แห่พระอ๊ามจุ้ยตุ๋ย เริ่มเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป อามจุ้ยตุ๋ย เป็นอามที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในภูเก็ต วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม แห่พระอ๊ามกระทู้เริ่มเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป แห่พระอ๊ามยกเข้เก้งเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม แห่พระอ๊ามหล่อโรงเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พิธีส่งองค์กิ้วอ๋องไตเต พิธีส่งพระ ช่วงดึก พิธีสำคัญที่แสดงถึงการสิ้นสุดเทศกาล แต่เดี๋ยวก่อน การเข้าร่วมเทศกาลกินเจไม่ได้มีแค่การงดเว้นเนื้อสัตว์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการรักษาศีลห้าการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และการปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางและกำหนดการกิจกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ทาง Facebook Page แทภูเก็ต Tourism Authority of Thailand ภูเก็ต Office หากท่านมีข้อมูลข่าวสาร ด้านการท่องเที่ยว อาหาร สามารถส่งมาได้ที่อีเมล travel underscore at hotmail dot com หรือชมคลิปต่างๆ ได้ที่ YouTube Travel เอ็ม จี อาร์ และ Instagram Travel Food Online และ TikTok Travel Food Online คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเทศกาลกินเจมีความสำคัญต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีของภูเก็ตอย่างไร และคุณเคยมีประสบการณ์ที่น่าประทับใจในการเข้าร่วมเทศกาลกินเจบ้างหรือไม่ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ